มันจะดีแค่ไหน ถ้าในตอนเช้าเราได้ตื่นมาแล้วเจอกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกๆวัน ผมเชื่อว่านี่คงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนคงอยากจะมี ถ้าจะให้ครอบครองเนี่ย มันก็คงจะไกลเกินไป แต่ถ้าใครอยากจะสัมผัสแบบผมบ้างเนี่ย ก็มากันได้เลย จันทบุรี อีกหนึ่งจังหวัดที่ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้มาบ่อยพอสมควร แต่คงจะเป็นครั้งนี้ครั้งแรก ที่มาแล้วไม่ต้องทำงาน มาเพื่อเที่ยวจริงๆ และแน่นอนในการมาครั้งนี้ผมก็มีเป้าหมายครับ ในทริปนี้เป้าหมายของผมคือการไปพิชิตน้ำตกเขาสอยดาว ที่เขาบอกว่าสวยงามมากๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาสอยดาวหรือภูสอยดาวนะครับ จังหวัดจันทบุรี เรากำลังจะไป
ต้อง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 ภาพหมู่สักรูปไหมฮะตรงตรงเนี้ย
เดินขึ้นเขา ก็คือตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันมีเก้าชั้นในการเดิน แต่ทีเนี้ยเรา
ชั้นนะพี่ เก้าเก้า
เราจะไปถึงชั้นไหนบ้าง ทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางเดินที่ ถ้าคนที่ชอบเดินทางขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็จะโอเคหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างลำบากนิดนึง
ป่าไม้เขาบอกว่า ผมผมกำลังจะพูดว่า
ป่าแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยเพราะว่าเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าด้วย
ป่าไม้น่าจะทำลูกศรไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดปุ๊บเจอปั๊บ
ตลอดเส้นทางเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของสัตว์นานาชนิดเลย ร้องกันอยู่ระงมทั่วป่าเลยตลอดเส้นทาง สำหรับใครที่ชอบการผจญภัย หรือชอบการเดินป่าอะไรแบบนี้นะ ก็ น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้ลองมาดู ในช่วง
มีป่ะคล้ายๆแบบนี้ป่ะ
ต้นทางเดินเนี่ย
เพราะว่าครูครูเขาบอกว่าทางเรียนน้องอ่ะ
เส้นทางก็ยัง เดินไม่ลำบากมากนัก แต่พอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย
ไปติดต่อโรงเรียนได้ไปราชการมา
ทางก็จะเริ่ม
เขาก็ให้มันขึ้น
แคบลง แล้วก็ป่าก็จะเริ่มรกมากขึ้น
เยอะเราก็ไม่เอาเราไม่รู้จะเอาไปทำไม
ตอนนี้เราเดินมายังไม่ถึง
มันเยอะเกิน
ชั้นที่สองเลยครับ แล้วเราจะไปถึงชั้นเก้าเพลาไหน ชั้นที่สองยังไม่โผล่เลยตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงละ
สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเราอยู่ชั้น
สิบเอ็ดโมงยี่ยี่สิบ
ชั้นหนึ่ง
ยังไปไม่ถึงชั้นสองเลย
น่าจะบ่ายหนึ่งนะฮะกว่าจะเสร็จ
บ่ายโมงเราจะ
อันนี้อะไรไส้เดือนเหรอพี่
อันนี้ไส้เดือน
แต่สำหรับการเดินป่าเนี่ยสำหรับคนที่ เคยอยู่แล้วหรือว่าชอบ เดินป่ากันอยู่แล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องบอก อะไรมาก แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะไม่ค่อยได้ไปเลยเดินป่าอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือน้ำเตรียมมาให้พร้อมเลยเพราะว่าในการเดินทางเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร ในแต่ละช่วงของเส้นทางเนี่ยมันก็จะมีน้ำตกชั้นต่างๆให้เราได้แวะลงไป พักผ่อน ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับตัวเองแล้วก็เดินต่อ โดยที่เราอาจจะไม่ได้แวะทุกชั้นเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดในวันนี้ ระยะทางเนี่ยประมาณ หกกิโลมันอาจจะดูไม่ไกลมากแต่ว่าในการเดินขึ้นลงเนี่ยมันเดินขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างเงี้ยลำบากอะแล้วมันต้องใช้เวลา เราต้องอยู่ในป่าเนี่ย ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงกว่าเราจะลงกลับลงมาแล้วก็วันเนี้ยเราต้องรีบด้วยเพราะว่า เราน่าจะลงไปเกือบเกือบ สี่โมงกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเย็นกว่านี้เนี่ยสัตว์ป่าก็จะเริ่มออกหากินเนี่ยก็จะเป็นอันตรายอันนี้เป็นกฎของทางที่นี่เลยนะ สำหรับในป่าแห่งนี้เป็นป่าชื้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดเนี่ยก็คือเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้อย่างเราเดินขึ้นมาเนี่ยเราก็เจอทักทายด้วยงูดีนะที่เป็นงูตัวเล็ก ก็ ไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเลยแล้วก็พยายามที่จะเลี่ยงให้มากที่สุดนั่นก็คือทากดูดเลือด เลี่ยงถึงที่สุดแล้วก็โดนไปห้าตัวแล้วก็โดนอยู่คนเดียวด้วย
เส้นมันอยู่ในในห้องแอร์ไง ถ้าหัวเหลี่ยมๆน่าจะเป็นอะไรนะงูกระปะ พวกงูกระปะ ไปลงไป ลงไป เดี๋ยวก็ไปยืนอยู่ตรงลูกนู้นนะ
ต้องแก่นไม่ได้นะพี่อย่างเงี้ย ออกมาจากเนี่ยทีเล็ก ทีเล็กก็มากินน้ำนี่ไปพี่ ล็อกพื้นที่เราไว้อะ เสร็จยังน้อง
ตอนนี้เราขึ้นมาก็เจอจริงๆแล้วว่าเราจะลงแค่ชั้นหกแต่ตอนเนี้ย เรามาเจอนักท่องเที่ยวเราถอดใจไม่ได้แล้วไม่งั้นเราจะอายน้องๆ เพราะน้องๆมีแต่สาวๆกันเลย
ลงช่องไหนคะ
Jicgho Film ครับ
ลงวันไหนคะเดี๋ยวหนูเข้าไปดู Jicgho Film
จิโกจิโกรู้จักจิโกไหม
จิกโก
Jicgho Film อ่าฝากติดตามด้วยนะป่าเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ครับ ทีนี้ทีมพวกเราก็เดินทางต่อน้องๆก็กลับลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราถอดใจนี่อายน้องแย่เลย ไปต่อกันดีกว่า
ถึงแม้ว่าธรรมชาติจะมีความงดงามสวยงามมากขนาดไหนก็ตามแต่ แต่ภายใต้ความงดงามนี้หากเราเที่ยวกันด้วยความประมาทมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้มากเหมือนกัน ในช่วงที่ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปแล้วเนี่ยหรือกิโลครึ่ง กิโลกว่าๆขึ้นไปแล้วเนี่ยทางจะเริ่มสูงขึ้นแล้วก็ด้านข้างของของทางเดินที่เราเดินเนี่ยมัน มันเป็นเหวที่ค่อนข้างที่จะลึกมาก เพราะว่าถ้าพลาดพลั้งหรือว่าตกลงไปเนี่ย บอกได้เลยว่า ถ้าไม่ตาย ก็คงใช้เวลาที่นานพอสมควรในการช่วยเหลือเพราะว่าน่าจะลำบากน่าดู แต่เดาจากสายตาแล้วผมว่า ไม่น่ารอดก็ระวังกันด้วยละกัน
หนึ่งพัน แปดร้อยเมตร หรือหนึ่งกิโลแปดร้อยเมตร
ตอนนี้เหมือนเส้นทางที่ เดินมาเราจะเจอปัญหาแล้วครับ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่ข้างหน้า แล้วก็ ตอนนี้เราเดินขึ้นมามันมันเป็นทางตัน สงสัยว่าเราน่าจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจละ
ทุกคนครับตอนนี้เราขึ้นมาจนเกือบจะถึงชั้นที่เก้าแล้ว แต่ว่า เราเจอต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันล้มล้มขวางอยู่ เราก็เลย ไปต่อไม่ได้จนถึง สุด น้ำตกเส้นนี้นะครับเพื่อจะพิชิต ดูหน้าแต่ละคนผิดหวัง
แต่ก็คุ้มอยู่นะ
แต่ก็คุ้มอยู่ที่เราขึ้นมาถึงชั้นนี้
มาเห็น ใช่มาเห็น
มันสุดแล้วจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เราได้มา ไกลที่สุด น่าจะใกล้เคียงที่สุดละ ในจุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้ ก็คงต้อง ทำใจแหละ
คุณด้วยครับเราเจอทางไปแล้ว น้องที่ที่เดิน ที่สวนกันเมื่อกี้นี้นะ แล้วน้องเขากลับลงมาเนี่ยเราคิดว่าเราหมดหวังแล้วที่จะไปพิชิตชั้นเก้าเนี่ยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันขวาง
ใช่ ถือว่าเทพยดาเขาสงสารเราครับ
ตอนนี้คือน้องอ่ะหาทางไปจนได้ใช่ไหม เสร็จแล้วน้องอ่ะ
แล้วก็ไปเล่นน้ำเรียบร้อย
น้องโผล่มาเรียกเรา ไปทีเนี้ย เราก็ลุยกันต่อสิครับมาถึงขั้นนี้แล้วไป
ใต้ต้นไม้ใหญ่เปล่า
ลุย เราก็ได้มาถึงทางรอดกันแล้ว
บอกได้เลยว่า มัน คุ้มค่าจริงๆ ตอนแรกเราตัดสินใจว่าเราจะลงกันละ แต่น่าจะ เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าครับ ที่ยังอยากให้เราไปให้ถึงจุดหมาย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ น้ำตก เขาสอยดาวชั้นที่เก้าคือชั้นที่ สุดละสุดทางแล้วนะ เราได้มาพิชิตมัน สำเร็จแล้ว ทุกคน เฮ้ เย้วู้
และสิ่งที่เราได้เห็น มันคือความสวยงาม ที่คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ น้ำตกเขาสอยดาวจันทบุรี